สวัสดีค่ะ ดิชากรนะคะ เป็นตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสุพรรณบุรีเขตเลือกตั้งที่สี่นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะน้องก็มีปรากฏการณ์แปลกๆนะคะ ในฐานะที่วงการการเมืองนะคะ มันส่งสัญญาณแล้วว่า ส่งกลิ่นออกมาแล้วนะคะว่า วันนี้ลุงป้อมลาออกนะคะ น้องเพิ่งกลับมาจากการลงพื้นที่แล้วก็เข้ามาที่สำนักงานออฟฟิศนะคะ ก็เลยมาเอ่อทำการ ไลฟ์สดนะคะ ที่จะมาพูดถึงว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากๆเลยนะคะของเอ่อ รัฐบาลที่ตั้งใหม่ของคุณเศรษฐานะคะ เพราะว่า ถ้ารวมลุงป้อมก็จะเป็นคนที่หกแล้วนะคะสำหรับหัวหน้าพรรคที่ลาออกนะคะ หัวหน้าพรรคคนแรกเลยที่ลาออกก็คือคุณปะคุณจุรินทร์นะคะ แต่ว่าเหตุผลที่ลาออกนะคะ แตกต่างจากคนอื่นนะคะ เพราะว่าลาออกเนื่องจากว่ามีความรับผิดชอบที่ไม่สามารถนำพาพรรคนะคะ ให้ชนะการเลือกตั้งได้นะคะ ก็จะเป็นขนบธรรมเนียมประวัติ ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ที่หัวหน้าต้องลาออกนะคะ คนที่สองนะคะ ที่ลาออกก็คือคุณประยุทธ์นะคะ ที่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงการเมืองทั้งหมดนะคะทำให้พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ สามารถที่จะร่วมรัฐบาลกับทางพรรคภูมิใจไทยได้ เอ่อ พรรคเพื่อไทยได้นะคะ แล้วก็ คนที่สามที่ลาออกตามออกมาเลยนะคะ ก็คือคุณหมอชลน่านนะคะ อ้อ คุณหญิงสุดารัตน์ก่อนนะคะ พรรคไทยสร้างไทยนะคะ ก็เปิดบอกว่าเปิดโอกาสให้กับคนลำดับถัดไป แล้วก็ให้น้องๆได้เข้ามาทำงานบ้าง แล้วตัวเองก็จะไปทำงานพรรค ซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะมีปัญหาภายในเหมือนกันนะคะ การเปลี่ยนหัวหน้าข่าวต่างๆนะคะ บุคคลภายในซึ่งก็ลาออกมาจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีคนย้ายกลับ แล้วก็มีคนที่เข้ามาลงเป็นผู้สมัครนะคะ พรรคใหม่ก็จะมีปัญหาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสถานที่ แล้วก็บุคคล การลงพื้นที่การทำพรรคการเมืองก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ก็ให้ทุกคนลองจับตาดูนะคะ ว่าปัญหาของพรรคไทยสร้างไทยคืออะไรนะคะ คนที่สามต่อมาเลยก็คือคุณหมอชลน่านนะคะ คุณหมอชลน่านลาออกเนื่องจากว่า เอ่อได้หาเสียงไว้นะคะ ว่าจะไม่จับมือกับลุงนะคะ สองลุงนะคะ หรือว่าสามปอนั่นเองนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็หักดิบ เอ่อ พรรคก้าวไกลนะคะ แล้วก็มาจับมือกับทางคุณลุงประยุทธ์นะคะ โดยทางคุณพิรพันธ์แล้วก็คุณขิงนะคะ ก็ได้อ้างว่าไม่มีลุงแล้วนะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้ ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้โดยให้แดงจับมือกับเหลือง คือหมายความว่าไม่ให้เกิดความขัดแย้งให้เกิดความสามัคคีนะคะ ซึ่งจะเป็นมูลเหตุทั้งหมดนะคะของเรื่องราวที่จะเกิดไปหลังจากนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีคนลาออกตามกันมามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชูวิทย์เข้ามาแฉคุณเศรษฐา แล้วก็เรื่องที่ดิน แต่ว่าคุณเศรษฐาก็ได้เข้าไปเป็น รัฐมนตรีเพราะได้รับการช่วยเหลือจากพรรครวมไทยสร้างชาติหรือว่าที่หลายๆคนบอกว่าลุงตู่อาจจะอยู่เบื้องหลังของสวทั้งหมดเพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้มาแค่สสแค่สามสิบหกคนนะคะแต่ว่า สามารถต่อรองเก้าอี้ของกระทรวงต่างๆได้เพราะว่ามีสวอีกเป็นร้อยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะที่โหวตให้คุณเศรษฐาวันนั้นนะคะ จึงเป็นที่มาของคุณประวิตรนะคะที่หักกับลุงตู่ใช่ไหมคะเพราะว่าสวสายของคุณประวิตรเนี่ยไม่ได้โหวตนะคะให้แล้วคุณประวิตรก็มาแล้วก็กลับด้วยจึงเป็นการหักกันนะคะในข่าวนะคะก็บอกมาประมาณนี้นะคะว่าจะเป็นหักการหักกันนะคะคือคุณประยุทธ์นะคะไม่ได้เปิดโอกาสให้ทางคุณประวิตรได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งก็เป็นเหตุที่มาทั้งหมดนะคะจึงทำให้เกิดการโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณเศรษฐาขึ้นมานะคะแล้วก็มีการจัดโผ ในส่วนของคณะรัฐมนตรีนะคะในเศรษฐาหนึ่งนะคะซึ่งโผเปลี่ยนแปลงไปมากเพราะว่า เขาไม่ put the right man in the right job ก็คือไม่เลือกคนที่มีประสบการณ์ความสามารถในการทำงานนะคะในคณะรัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยใช้ การเขาเรียกว่าโควต้านะคะแล้วก็ตัวแทนของกลุ่มทุนต่างๆหรือว่าสสที่ชนะ นะคะในภูมิภาคแล้วก็เขตนั้นๆของจังหวัดนั้นๆเนี่ยเข้ามาแต่ละภูมิภาคจึงทำให้ จึงทำให้ตัวบุคคลที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีนะคะมีคุณสมบัติไม่ตรงกับกระทรวงที่นั่งนะคะซึ่งมันก็มาจากหลายส่วนมาจาก การดีลกันนะคะเนื่องจากว่าทางคุณ เศรษฐาหรือว่าพรรคภูมิใจไทยนะคะก็แจ้งว่าโควต้าของแต่ละพรรคนะคะก็ตามจำนวนสสที่ได้เข้ามาก็คือหนึ่ง เอ่อ เก้าคนต่อหนึ่งเก้าอี้นะคะก็จะมีการแบ่งโควต้ารัฐมนตรีว่าการแล้วก็รัฐมนตรีช่วยด้วยนะคะหลังจากนั้นพอเกิดเหตุการณ์ซึ่งก็มีการเปลี่ยนโผเปลี่ยนแปลงมากมายไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยเองนะคะก็มีสสจังหวัดเชียงใหม่ลาออกนะคะจากการที่ไปร่วมมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติในการที่จะตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะคะแล้วก็ตามมาด้วยแฟนคลับของเพื่อไทยนะคะเข้าไป ก่อความวุ่นวายนะคะแล้วก็บก.รายจุดนะคะก็ประกาศไม่สนับสนุนรวมไปถึงคุณณัฐวุฒิสายเกลือนะคะที่เป็นผู้อำนวยการนะคะในการออกหาเสียงเลือกตั้งนะคะก็ลาออกเพราะว่ามันขัดกับอุดมการณ์ของคนเสื้อแดงนะคะเพราะว่าคนคนมันมีประวัติยาวนานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมัยของคุณทักษิณนะคะแล้วก็สมัยของคุณยิ่งลักษณ์นะคะที่นิรโทษกรรมแล้วก็มี การกลุ่มของปปวปกปปสนะคะของคุณสุเทพแล้วก็ของคุณขิงนะคะผู้นำของกปปสที่มาทำพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นคุณวิทยาแก้วพระใดนะคะหรือว่าคุณพีรพันธ์นะคะ จึงทำให้ครั้งนั้นเนี่ยมันมีทั้งการที่คุณอภิสิทธิ์นะคะไม่นำพาพรรคประชาธิปัตย์ร่วมในการเลือกตั้งมีเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะคะมีผู้คนเสียชีวิตแล้วก็มีคนติดคุกนะคะจึงทำให้ทางเอ่อเพื่อไทยที่เขามีการสูญเสียนะคะการต่อสู้อุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยไม่สามารถยอมรับกับสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยยอมไปจับมือกับลุงได้ซึ่งทางคุณเศรษฐาเองแล้วก็คุณหมอชลน่านนะคะเคยประกาศหาเสียงไว้ว่าถ้าจับมือกับลุงนะคะคุณหมอจะลาออกซึ่งคุณหมอก็ได้ลาออกไปแล้วนะคะแต่ว่าการลาออกของคุณหมอนะคะมันจะไม่สง่างามเหมือนคนอื่นเขาเพราะว่าการลาออกของคุณหมอจากหัวหน้าพรรคนะคะเพราะว่าตัวผิดที่ตัวเองไป พูดว่าจะไม่ร่วมมือกับลุงนะแต่ท้ายที่สุดไปร่วมมือกับลุงแล้วคุณหมอลาออกจากหัวหน้าพรรคไปเป็นรัฐมนตรีนะคะกระทรวงอะไรคะตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าโผนิ่งหรือยัง ซึ่งจึงทำให้พรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์นะคะแล้วก็พรรคก้าวไกลออกมาประณามคุณหมออย่างมากมายซึ่งคุณหมอชลน่านเนี่ยเป็นคนที่น่านับถือมีความรู้ความศึกษาวางตัวดีคำพูดดีนะคะครั้งนี้ก็เสียคนไปเสียคำพูดไปนะคะจากคุณหมอต้องลาออกจากรัฐมนตรีนะคะถึงจะกู้ชื่อเสียงได้นะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการเมืองเท่ากับว่าเป็นการหักหลังประชาชนลักลวงพรางนะคะไม่ตรงไปตรงมานะคะน้องก็พูดเยอะนิดนึงเพราะว่าเสียความรู้สึกกับตรงนี้เหมือนกันนะคะเพราะเคยเชื่อว่าคุณหมอชลน่านเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าการกระทำแบบนี้นะคะสังคมไทยที่เป็นสังคมพุทธศาสนาแล้วก็เห็นการกระทำที่มันไม่ตรงไปตรงมานะคะการลาออกไม่ได้ลาออกจริงไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าอย่างนี้นะคะมันจึงทำให้เกิดวิกฤตศรัทธานะคะซึ่งตามมาด้วยนะคะคุณเสรีนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเป็นคนที่มาพูดถึงการร่วมมือกับพรรค ก้าวไกลนะคะตั้งแต่ แปด เอ็ม โอ ยู พรรคที่ร่วมรัฐบาลใช่ไหมคะได้เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะอยู่ในโผนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็มาเข้าข้างเพื่อไทยแล้วก็ต่อว่าพรรคก้าวไกลในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะคะก็ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นรัฐบาลแห่งชาติหรือเปล่าที่มีการเรียกคุยกันของทุกคนจึงทำให้คุณชูวิทย์ต้องออกมาพูดว่ามีการปิดปากตัวเองที่จะพูดเรื่องคุณเศรษฐานะคะแล้วก็คุณทักษิณก็ได้กลับมาประเทศไทยนะคะได้เข้าไปในคุกนะคะแต่ไม่มีภาพการนอนคุกนะคะ ไม่มีภาพการ อะไรก็แล้วแต่เหมือนคนติดคุกทางการเมืองปกตินะคะแต่ว่ากลับมีภาพไปว่าเจ็บป่วยนะคะต้องไปโรงพยาบาลตำรวจไปอยู่ห้อง วี ไอ พี นะคะหรือว่าจะไปที่อื่นนะคะหลายๆคนก็ออกมาจับตาจับจ้องตรงนี้นะคะหลังจากนั้นคุณเสรี นะคะก็ ออกมาลาออกนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่เอ่อ เปิดโอกาสให้คนที่เป็นลำดับที่สองขึ้นมาแทนนะคะซึ่งคุณเสรีก็ด่ากราดเลยนะคะรวมไปถึงด่าถึงท่าน ผู้ใหญ่คนหนึ่งของแห่งพรรคสีฟ้าด้วยนะคะว่าไม่ยอมหยุดไม่ยอมวางมือไม่ยอมเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานซึ่งคุณเสรีก็บอกว่าแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีกันเหมือนหมานะคะก็คือเนี่ยแหละค่ะเมื่ออำนาจมันเข้าตามันจะทำให้คนเปลี่ยนแปลงไปนะคะเมื่อคุณเสรีลาออกแล้วนะคะพรรคประชาธิปัตย์เองก็ยังทะเลาะกันคุณเดชอิศนะคะคุณชวนและคุณบัญญัติก็ออกมาพูดกันในส่วนของมติในการโหวตที่จะสนับสนุนรัฐบาลนะคะก็ซัดกันนัวนะคะมติพรรคมีการโหวตจริงหรือไม่ใครเป็นคนโกหกก็ยังจับตัวไม่ได้พอมาเช้าวันนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือคุณประวิตรลาออกนะคะแล้วก็คุณสมชัยนะคะเข้ามาพูดว่าการลาออกของคุณประวิตรและคุณเสรีพิสุทธิ์นั้นน้อยใจไหมหรือว่าเป็นการสร้างเรียกกระแสศรัทธาจากประชาชนเตรียมการเลือกตั้งใหม่นะคะหรือว่ามองเห็นแล้วนะคะว่าห้าหัวหน้าพรรคทั้งหมดลาออกแล้วก็ไม่ร่วมงานกับทางรัฐบาลของสุดคุณเศรษฐาอันนี้เป็นกลิ่นแปลกๆนะคะเพราะฉะนั้น